ครับ
คนที่ซื้อปืน นะถ้าเกิดคุณไม่เคยรู้จักไม่มักจี่คนขายเลยเนี่ย
อ่า อ่า
การซื้อปืนเนี่ยคุณก็ต้องคนขายต้องให้โอกาสคนซื้อก่อนว่าให้เขาไปตรวจสอบปืนนี้ก่อนว่าปืนเนี่ยของคุณไหมของคุณจริงไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะไปตรวจสอบคือตรวจสอบยังไงตรวจสอบโดยเอาปืนเนี่ยไปที่กรมการปกครอง
ครับ ครับ
เพื่อไปให้เขาตรวจเจ้าหน้าที่ที่กรมการปกครองเขาจะตรวจปืนกระบอกเนี้ยเฮ้ยปืนกระบอกเนี้ยเป็นของในนี่จริง
อ่า ครับ จริง
สามารถขายซื้อขายได้เพราะฉะนั้นคุณถึงซื้อขายได้
อ๋อ มีขั้นตอนอย่างนี้อีก
มีขั้นตอนอย่างนี้อีกเพราะถ้าเกิดคุณมาทดๆอย่างเงี้ยมันไปหยิบเอาปืนใครมาขายคุณนะ
ใช่ใช่
คุณซื้อไปเดี้ยง
เดี้ยงอีกอ๋อครับ
อีก ใช่ไหมขั้นตอนมันมีต้องขอให้เขาตรวจปืนให้ก่อน
โอเคครับ
เป็นใบตรวจปืนเนี่ยผลการตรวจปืนอาวุธปืน
อ่า
ปืนนี่เป็นของนายนี่จริง
อ่า
นายนี่จริง
ครับ
โอเค
อ๋อก็